ไปอย่างรวดเร็ว
เออยืดมงกุฎฟ้า
เออแจ้งไปในกลุ่ม
เอวยืดมงกุฎฟ้า 45 กิโลนะคะลูกค้า
เมื่อเช้ามีคนรอ
รออันนี้เหรอ
ไหน
ไม่มาปีนึงแล้วนะ
เลนิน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 
ลินินลินิน
เลนิน
ลูกค้าลินินอีกอ่ะส่วนคอท็อปลินินก่อน
เลนิน เลนิน เลนินเลนิน นี่เลนินเยอะๆอยู่นะ
ไข่เมื่อเช้าขอ
ลินินให้แม่ๆก่อนนะ ถ้าพี่ๆชอบลินินพี่ดูอันนี้ก่อนเลย
มาเลย ของแท้ของจริงของแท้ของแท้
เอาลินินเยอะเฉย ไม่มาประมาณปีนึงเอ้า ไม่ใช่ ลินินเอ้า จะเล่นใช่ไหม
อันนี้ก็ใช่นะเว้ยเนี่ยใช่เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยลินิน เล่นไปก่อน ตัวนี้เป็นกางเกงคอตตอนนะคะ ลูกค้าจะเป็นคอตตอนแล้วก็มีลินินแล้วก็มีเลยอนบ้างนิดหน่อยนะ อ่ะดูงานกันก่อน 2,800 บาทนะคะ กับกางเกงเอวยืด ตัวนี้เป็นมงกุฎ
ฟ้า
ฟ้า นะคะ น้องมงฟ้านะ มาดูกันว่ามงลงเหมือนชาลินีไหมชื่ออะไรนะโอปอ
1 2 3 4 5
ใช่หรอวะที่ได้อะได้มง
น้องโอปอ
นี่เลนินนะจ๊ะเลนินล้วน
ดูลินินกับ
ๆ
พี่โสก่อนนะ
โทรแล้ว
ลินินสอยๆโชว์นับตัวให้ลูกค้าดูด้วยดิเว้ย
6 ตัวจ้ะ
อ่ะ6ตัวไปก่อนเด้ออันนี้เลยอนนะคะ
เลนินนะจ๊ะ
เป็นกระสอบที่หยิบมาไม่ได้เลือกอะไรนะแม่นะเปิดมาก็ลีนินค่ะ
มี3 ลูกจะเลือกได้ไง
มันเลือกบ่ได้
มันเลือกบ่ได้เนาะแม่เนาะ
มันเลือกบ่ได้
กระสอบจุ่ม
ลิขสิทธิ์เด้อตัวเนาะ
ได้
กระสอบจุ่มนะลูกค้า
ลินินขาวสะอาดมากจ้ะแม่
ถ้าใครแบบใครเป็นสายจุ่มอยู่แล้วพอจะเข้าใจนะกระสอบจุ่มแปลว่าอะไร
เลนิน
เราไม่รู้หรอกว่าลูกไหนมันจะสวยฉ่ำถูกใจแม่ไหม
7 ตัวแล้วนะฮะเลนิน7ตัวแล้ว
กระสอบกางเกงเอวยืดคอตตอนอะปกติมันจะมีลินินให้ลุ้นอยู่แล้วในทุกๆป้ายทุกๆรหัสนะคะเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันออกได้เยอะแค่ไหนเนาะแต่ป้ายที่มันออกเยอะอะของที่ร้านโดยส่วนใหญ่ก็นาน
นานมาก
ๆนานมากไหม นานจะมาทีอันนี้ออกปะป้ายที่มันไอ้ป้ายพวกนั้นอะ3 เดือนมาที พอมาแล้วแม่ต้องรีบเก็บเลย
เป็นงานกระสอบไม่ผ่านการรัดแต่คัดป้ายสวยๆมาให้แน่นอน
คัดป้ายสวยๆมาขายให้แม่แล้ว คัดมาแล้วว่าแม่แม่ชอบแน่นอนป้ายไหนที่แบบว่าแม่แม่ไม่ชอบแม่แม่ไม่ซื้อซ้ำก็เลิกเอาเข้าเลย
ใช่
ขายรถขายโละไปเลยนะคะกลางปีปลายปีแน่นอน
มีลูกคู่สุด
สวย หนาฮักขนาด
เอวยืดก็เป็น
นี่ลินิน
item ที่ขายดีนะแม่นะตอนนี้แบบ
ใส่ มันใส่ได้เรื่อยๆนี่กางเกงเอวยืดคาโก้เนี่ยที่เจ้าถือเป็นคาโก้ นี่ลูกค้ามันสวยนะมันเท่นะ แม่ต้องไปรีดนะขาเขาจะกว้างเพราะว่าตัวนี้เป็นขาจ้ำด้วยมันก็เลยดูเหมือนขารีบๆแต่จริงๆไม่รีบหรอก เลดได้ไม่ต้องรีบมากก็ได้ นี่ก็จ้ำเหมือนกันนะลูกค้า
รีบไป
อืมสวยลูก
นี่มันเป็นสไตล์แบบแมวๆนิดนึงอันนี้ก็จ้ำนะคะนี่ก็เป็นจ้ำเหมือนกัน
เลนินจ้า
ลูกค้าจะเห็นขาเด็กๆเนาะ
เฮ้ยเลนินเลย
เขาจ้ำข้อขานะคะ
ของหายป่วยแม่
หายแล้ว
เป็นยาวนานขนาดนี้เหรอลงโควิดเหรอหรือว่าอะไร
หายแล้ว
นี่ก็ลีนิน
อาจจะมีลูกฟูกปนบ้างนะแม่
เอาลีนินงานโสภาเมื่อกี้
ใช่เลนิน
โชว์แยกเหรอ นี่ขอถอย ไม่เอารักกันไว้ก่อน อุ้ยอันนี้เท่ เท่นะคะเอวยืดนะตัวนี้เป็นป้ายมงกุฎสีฟ้า สีฟ้าแบบกระดกเล็ก
แล้วป้ายของตรงนี้
ฟ้าที่แท้จริงได้เลยค่ะ ชอบป้ายนี้แคปป้ายนี้ไว้เป็นคอตตอนลินินและเรยอนนะผ้าโดยประมาณนะคะ
พี่สามีแม่ขอให้รีวิวเนาะพอดีมีเลยของเลยเปิดเลย
เปิดเลยจ้า
เพิ่งมาเมื่อวานเอง
หรอ
ค่าจำก็ได้
อะไรอยู่คนขี้ของมาถาม มันเข้าจนงง
เอาแบบ
เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออก
2 วันอะวันเว้นวันนะแม่คือจำไม่ได้จริงๆจาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
มาอีกแล้ว
spoil
มันมาอีกแล้ว
ใครรอ ชุดนอนคอตตอนอุ้ย ชุดนอนคอตตอนลินินอุ้ย
ซื้อได้ตั้งแต่ลูกแรกไม่ต้องสต็อกของแม่พวกหนูสต็อกไว้ให้แล้ว แม่มาซื้อที่หนูเลยหมดแล้วก็เติมหมดแล้วก็เติม
เดี๋ยวลูกค้า รอดูรีวิวถัดไปเดี๋ยวจะบอกสีป้ายว่าพรุ่งนี้มีโลโก้อะไรอุ้ย มาดูหนูรีวิวนะเดี๋ยวหนูจะ spoil ให้เพราะแอดมินเขาจะ
แล้วเดี๋ยว
spoil ตอนนี้หนู spoil ตอนรีวิวนั่นแหละ
อุ้ยตอนนี้เป็นกางเกงอะไรอะแม่เหมือนจินนี่นะ
เอ้ยน่าร
น่ารักัน่ารัก
ก งานเป็นจำขาไง งานเป็นทรงโอเวอร์เจ้าใส่ เป็นทรงโอเวอร์ไปเลย เฮ้ยอันนี้สวยนะ
ขายแล้วตัวนี้
ดูค่ะต้นสวยใส่ไปแล้วตัวหนึ่ง
ผู้ชายก็ใส่ได้
ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้บางทรงอ่ะลูกค้าผู้ชายใส่ได้เลยนะคะ
ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้
บางทรงผู้ชายใส่ได้
ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีแม่
ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
เหมือนกางเกงคนเหนือเลย
น่ารักปะเหมือนกางเกงจินนี่
น่ารัก
ลูกค้าทำไมเยอะโพด นี่ลินินลินิน
นี่ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างแม่
จะได้ลินินอยู่ป่ะเนี่ย ไม่ลินินไปกี่ตัวแล้วอะ
ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างหลังจากได้งานเซลล์เอาไปทำ
โอ้ยโยนแล้ว
อุ้ยสวยนะเนี่ยลูกค้า
กำไรได้เยอะไหมคะ
น้องโอเขาโยนไปหมดแล้ว
น้องโอ๋โยนไปหมดแล้วเหรอน้องโอ๋ไม่นับแล้วใช่ไหม
ไม่นับแล้ว
น้องโอ๋ไม่นับลินินหรอนี่ไหมนี่ลินินนะ โทษน้องโอ๋กันเลยนะเพราะน้องโอ๋โยนไปแล้ว ลินินเดอร์ ลินินเดอร์
ไม่ใช่
หนูจะไปเร็วนิดนึง
ค่ะ
วันนี้พี่โอเข้ามาก็จะไปเร็วหน่อยวันไหนพี่โอเข้ามาเร็วเราจะเร็ว
เร็วเร็วกว่าเดิม
เร็วกว่าเดิมจากที่เร็วอยู่แล้วเร็วกว่าเดิมอีก เพราะว่าพี่โออ่ะเขามีบุตร
เพราะว่า มีภารกิจตัวมัม
เขาไปบอกว่าเขามีบุตร
จ้าคนโสด
มีบุตรสินะ เรามันคนโสดเราก็แบบไม่ต้องรีบ ร้านน่ารัก
ร้อนว่ะก่อน
จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนะแม่ประมาณ
โอ้ลูกค้านี่มันหน้าอะไรวะเนี่ย ไม่กล้าเข้ากล้องเลยอ่ะ
120ตัวเนาะจำนวนบวกลบอะไรอย่างเงี้ยแม่
กินทุเรียนเยอะนี่มีแต่คนทักเสื้อฉันเกิน5 คนแล้ววันนี้
จริงเหรอ
เออ 1 2 4
ใส่เสื้ออะไร ใส่สร้อยอะไรขนาดนั้น
ใส่ครั้งแรกกลัวเขาทักทั่ว
เกิน 5 คนแล้วนะ ไม่ใส่มาแล้วนะลูกค้า
ซื้อมาจากไหน
มีผักด้วยผ้าเป็นผ้า
ตั้งใจซื้อเลยนะเพราะว่าชอบลายสร้อยนี่แหละ
สั่งเด้สั่งทำเด้
อ่านบ้างหรือยังคะ
ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ
มิกพรีเมียมป้ายวิวมีรีวิวไหมคะ
มิกพรีเมียมป้ายวิวมีรีวิวจ้ะแม่เปิดน่าจะเปิดสัก 2-3 รอบแล้วเด้อ
สวยมากลูกค้าคุ้มมากบอกเลย
อีมิกพรีเมียมนี่นะเป็นงานอะไรที่แบบว่าเปิดแล้วแบบว่าแม่แขวนขายไปเลยทุกตัว
ใส่ได้หมด
บางตัวมือหนึ่ง
ใช่ แบรนด์ออกสบุมฮู
บางตัว คือแบรนด์อิสบึมหุ้มลุ้นแค่อย่างเดียวว่ามันจะออกอะไรบ้างเท่านั้นเองเพราะว่าเขาใส่มาแบบรวมทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย
ร้อยหรอ
2 ลูกลด500มิกพรีเมียมนะคะ
เป็นงานที่แบบ
แนะนำให้เอา
สมราคา
มีที่นี่ไป
เบื้องต้นในระหว่างที่แอดมินแอบนอนน่ะพี่ไปเปิดในอัลบั้มลูกก่อนได้นะคะแล้วดูรีวิวอัลบั้มของเรามาจากรีวิวเพียง1กระสอบเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีลิงก์เปิดกระสอบไว้ให้ถ้าพี่ๆเปิดไม่ได้พี่ๆบอกนะคะเดี๋ยวหนูให้
ถามพี่มา
ดูหนูหาให้ ค่ะพี่พาว่า
ที่มาจะซื้อ
ถ้าหาไม่เจอแจ้งทิ้งไว้นะลูกค้า
ใช่
เดี๋ยวแอดมินส่งให้ดู
หาไม่เจอบอกเด้อ
แมนตีเขาจะบอก
เอ้า
แต่ลืมโยนไปข้างหลัง
ลายอะไร
ฉันเอาเวลาที่ไหนไปนอน
หนูจะไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าจะเปิดงานเด็กให้พี่ๆดูนะ
มีลูกคู่ก็สวยนะ
อุ้ยตัวนี้เอวยืดคาโก้สวยเด้อ
ใช่ลูกค้า
งานเด็กนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปงานเด็กนะอันนี้เอา แม่แม่ก่อนเอาใจแม่แม่ก่อน
ตัวเล็กขึ้นกระดานไว้สิตัวเล็กเอ้ย ไปไหนแล้ว โยนไม่ถูกแล้วเนี่ย ขึ้นกระดานไว้จำนวนเมื่อกี้ อันนี้แม่รู้เรื่องใช่ไหม อะ
จำนวน
จำนวน
เขียนไว้บนกระดาน
เดี๋ยวส่งกลับบ้านเลย
อันนั้นเขาไม่มีรถนะเธอนี่
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่เขมร
เธอส่งกลับบ้านทุกคนเลยนะ
เฮ้ยนั่นไม่ใช่เขมร
รู้ยัง ว่าใคร อ้าวเหรอคนละประเทศเหรอ
คนละประเทศ
ปูม้ามีปูม้า
อันนั้นสะพานเขายังไม่ซ่อมอย่าพึ่ง นี่ลูกค้าสวย
เดี๋ยว ใส่ทุกคนมาแก๊สให้ลอยไปเลย
นี่ มีอะไรในใจบ้างเนี่ยต้องกลับไปเดอย่างเดียวฮะ
<laughs> คาใจอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปิดอาจารย์เบียร์ให้ฟังเลย
<laughs>
เรียกอาจารย์เบียร์มาช่วยอะไรได้ไหมอ่ะ ลูกค้าก็สวยนะ
เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตไอ้นี่อะไรนะ
ของเรา
พี่ใครดีน่าจัง
ไม่ไม่ใช่ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
คืออะไรวะ
ไม่รู้มันเป็นไอเนี่ยที่เด็กประกวดอ่ะ
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเด็กประกวดอะไรอ่ะ แม่ไม่ทันเขาอีกแล้วเหรอ
เราต้องแต่งกลอนของเรา ไม่ต้องขาย เยอะๆส่งเยอะๆใครเขา
รู้ไหมว่าเราได้กำไรเท่าไหร่แม่ดูเหมือนส่งเยอะอะ กำไรหรือเปล่าไม่รู้
กำไรหรือเปล่า
เปิดกระโปรงชีฟองไหมครับวันนี้
เปิดแล้ว
เหลือไม่กี่ลูกแม่จ๋าเพิ่งเปิด จะหมดแล้ว
เหลือลูกเดียว
มันจะหมดแล้วอ้าวเหลือลูกเดียวเหรอ เร็ว ไม่ได้เปิดรูปยังไม่ทันได้โพสเลยของจะหมดอีกแล้ว กระโปรงชีฟองกับคูลอตเนี่ยทำรูปรอแต่โพสไม่ได้เลยจะหมดอีกแล้ว
เพราะว่าไม่มีของ
ไม่มีของเดี๋ยวโพสปุ๊บไม่มีของลูกค้าได้ อุตส่าห์เก็บไว้ถ่ายรูปนะโพสไม่ได้เลยโพสไม่มีของมาสักทีพอมาปุ๊บ
บางทีแบบ
หมด
โพสเอาโพสเอาคนดูค่ะลูกค้าไม่ได้ขายนะ
มันหมดอ่ะ
บางทีอยากจะโพสต์งานสวยๆแม่ดูกันหน่อย่
ใช อยากให้พี่ๆดูแต่ว่าของมันหมดไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยสกอต
ไม่สวย
สินค้ามาแรงสำหรับสัปดาห์นี้แม่รู้ไหมว่าอะไร
อะไรจ๊ะ
กางเกงนอนญี่ปุ่น มาแรงมากวันนั้นที่เราเต้นกันไงแล้วลูกค้าบอกถ้าเต้นหนึ่งจบแล้วลูกค้าจะรับอ่ะ
อ๋อ
น้องโอกับน้องเปิ้ลใช้ได้เนี่ยคนละข้าง
คือยังไงตัวเดียวใส่คนละข้าง
ใช่ ลินินค่ะลินินฟ้าสวย
<laughs>
สวยมากไม่มั่นใจเสื้อเลยไม่รีวิวแล้ว
โอ้ยสวยอยู่
ให้สองคนเขายืนไป
ลูกค้าสวยมาก
อ่ะป้ายมงกุฎฟ้านะคะลูกค้ากางเกงเอวยืดมีคอตตอนลินินนะใครรับลูกนี้แจ้งได้เลยนะคะตัวรีวิว 2,600 บาทกับสมัย 2,800 บาทขอบคุณค่ะ